สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะขอนำเสนอการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตา คนราศีธนู ปักษ์หลังเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2567 โดยทั่วไปแล้วการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตา ก็มักจะสอดคล้องกับนิสัยใจคอของคนราศีนั้นๆ โดยชาวราศีธนูก็จะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ดูออกจะเงียบขรึม เป็นคนรักตัวเอง และก็รักครอบครัวมาก เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาคนราศีธนู ปักษ์หลังสิงหาคม 2567 ไพ่ใบแรก 10 ถ้วย คุณอยู่ในช่วงเวลาที่มีความสุข ครอบครัวของคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ มีเงินทองให้จับจ่ายใช้สอย มีเวลาได้อยู่ร่วมกัน ได้ไปเที่ยวด้วยกัน ตำแหน่งที่ 2 ไพ่สี่เหรียญ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกอยากจะเก็บหอมรอมริบ แล้วก็หาเงินหาทองเข้ามาให้ได้มาก เพื่อที่ว่าจะทำให้ครอบครัวของคุณเกิดความมั่นคง ไพ่ใบที่ 3 Queen of Wands คุณจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากหัวหน้างาน หรือเพื่อนร่วมงานที่มีอายุสูงกว่า นอกจากนั้นก็อาจจะเป็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องของคุณในครอบครัว ตำแหน่งที่ 4 ไพ่ The Fool ก็สะท้อนให้เห็นว่าช่วงนี้คุณก็ยังอยากให้ครอบครัวของคุณมีความสุข สนุกสบาย ก็อาจจะมีการพากันไปเที่ยวในสถานที่แปลกใหม่ ตำแหน่งที่ 5 ไพ่7ไม้เท้า ช่วงที่ผ่านมาคุณได้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องการงานอย่างหนัก ซึ่งก็ด้วยความสามารถของคุณ คุณก็ผ่านพ้นมันมาด้วยดี ตำแหน่งที่ 6 ตำแหน่ง Ace of Wands ในอนาคตอันใกล้นี้คุณก็จะพบกับงานใหม่ๆ ซึ่งก็อาจจะเป็นธุรกิจการค้าใหม่ๆ หรือว่าคุณได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ที่เป็นงานที่ท้าทาย ตำแหน่งที่ 7 ไพ่7ดาบ ตำแหน่งนี้ไพ่ก็ได้เตือนขึ้นมาว่าให้คุณระมัดระวังว่าลูกน้องบริวารของคุณน่ะได้ทำงานการต่างๆได้เรียบร้อยหรือไม่ ตรวจสอบเอกสารนิติกรรมสัญญาต่างๆให้ดี เพราะว่าก็อาจจะเกิดการผิดพลาดขึ้นมาได้ ตำแหน่งที่ 8 ไพ่สี่ถ้วย คุณจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต อาจจะมีลูกน้องบริวารใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งคนร่วมงานหุ้นส่วนใหม่ๆ นอกจากนี้คนที่เป็นโสดก็อาจจะพบคนถูกอกถูกใจมาพูดคุย ตำแหน่งที่ 9 ไพ่8เหรียญ 8 เหรียญ บ่งชี้ว่าในช่วงระยะเวลานี้ของคุณ ปักหลังสิงหาคมคุณก็จะสามารถหาเงินหาทองเข้ามาใช้จ่ายในครอบครัวได้อย่างสบายๆ ตำแหน่งที่ 10 The Magician ก็เป็นไพ่สรุป ช่วงชีวิตของคุณว่า คุณจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆและประสบความสำเร็จไปได้ด้วยความสามารถของคุณเอง ทั้งนี้ The Magician จะเป็นคนที่มีวิทยาการความรอบรู้ มีความสามารถในการที่จะควบคุมสิ่งทุกอย่าง ซึ่งเราก็จะเห็นว่าในภาพก็จะมีเหรียญถ้วย ดาบและไม้เท้าวางอยู่บนโต๊ะ สรุปภาพรวมการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาคนราศีธนู ปักหลังสิงหาคม 2567 นี้ คุณเป็นช่วงชีวิตที่มีความ สะดวกสบาย มีความสุขอยู่กับครอบครัว มีเงินทองจับจ่ายใช้สอย ได้ค่อนข้างดี เนื่องจากว่างานการที่คุณได้ ฝ่าฟันปัญหาต่างๆมาได้เนี่ย มันก็จะส่งผลให้คุณได้รายรับที่มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องระมัดระวังลูกน้องบริวารต่างๆ ที่คุณมอบหมายงานไปก็หมั่นตรวจสอบตรวจตารายละเอียดให้ดี ทั้งนอกจากนี้คุณจะสามารถควบคุมปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี เนื่องจากว่าไพ่เมจิกเชียนในตำแหน่งที่ 10 หมายถึงว่าคนที่มีความสามารถสูงสามารถ ควบคุมสิ่งต่างๆในโลกได้ การทำนายดวงชะตาด้วย ไพ่ยิปซีนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมาให้เห็น ก็ขอให้เป็นกำลังใจ ในการประกอบสัมมาอาชีวะ รวมถึงการใช้ชีวิตในแต่ละช่วงเวลา สิ่งที่ไพ่ได้เตือนขึ้นมา ก็ขอให้ท่านนำไปปรับให้เป็นข้อระมัดระวังหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่จะเข้ามาสู่ตัวท่าน และในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้มดเอ็กซ์ก็อยากเชิญชวนให้ FC หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี มีความเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อให้ความโชคดี ความดวงดีไหลเวียนเข้ามาสู่ตัวท่าน ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆกดติดตามเพื่อจะได้รับการนำเสนอ การทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ เพื่อเลือกเป็นแนวทางในการสวดท่องเสริมมงคลให้กับชีวิตของท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ